ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ เบรนท์ฟอร์ด สี่ แมนยู สาม ห้า ประเด็นผีน้อยพ่ายพึ่ง อโมริม rotation หนักก่อนชี้ชะตายูโรป้า แมนยูส่งชุดสำรองบุกพ่ายเบรนท์ฟอร์ด สี่ต่อสาม เกมพรีเมียร์ลีกล่าสุด อโมริมยอมรับเน้นเต็มที่กับเกมยูโรป้าลีกนัด สอง พบแอตเลติกบิลเบาพร้อมประเด็นน่าสนใจจากเกมที่ จี เทค สเตเดียมแมนยูสานต่อผลงานเลวร้ายในเกมพรีเมียร์ลีกตามความคาดหมายหลังกุนซือรูเบน อโมริมเก็บนักเตะตัวหลักบุกมาต่อกรกับเบรนท์ฟอร์ดและปราชัยด้วยสกอร์ สี่ต่อสาม ในการฟาดแข้งเมื่อวันอาทิตย์ที่ สี่ พฤษภาคมพร้อมสร้างสถิติหลากหลายด้านก่อนเปิดบ้านบู๊กับแอตเลติกบิลเบาวันพฤหัสบดีนี้เพื่อกลุยทางเข้ารอบชิงชนะเลิศถ้วยยูโรป้าลีกเป็นสำคัญ หนึ่ง เจ้าบ้านส่งทีมชุดเดิมล่าชัยโธมัส แฟร้งค์กุนซือทีมเบรนท์ฟอร์ดใช้งาน สิบเอ็ด นักเตะชุดเดิมลงสนามโดยนัดก่อนหน้านี้เดอะบีโชว์ฟอร์มเด็ดบุกไปอัดฟอเรสต์ถึงรังด้วยสกอร์ สองต่อศูนย์ ขณะเดียวกันเกมนี้เจ้าถิ่นได้อีกอร์เตียโก้หัวหอกแซมบ้าที่เดี้ยงไปตั้งแต่เกมชนะนิวคาสเซิล สี่ต่อสอง เมื่อวันที่ เจ็ด ธันวาคม กลับมามีชื่อเป็นตัวสำรองร่วมกับกุสตาโว นูเนส ดาวยิงเพื่อนร่วมชาติถึงตอนนี้พึ่งพิฆาตสอยตะข่ายในพรีเมียร์ลีกได้ ห้าสิบแปด ประตูแล้วซึ่งหมายความว่าหากนัดนี้พวกเขาเช็คบิลเพิ่มได้อีกแค่เม็ดเดียวก็จะสร้างสถิติสโมสรยิงประตูได้มากที่สุดในรายการดังกล่าวแทนที่สถิติที่พวกเขาสร้างเอาไว้ในซีซั่น สองพันยี่สิบสองถึงสองพันยี่สิบสาม สอง ผีควง โอ บี สร้างสถิติแมนยูไนเต็ดเปลี่ยนทีมตัวจริงขนาดใหญ่เพื่อเก็บบรรดาคีย์แมนเอาไว้ทำศึกยูโรป้าลีกรอบตัดเชือกนัดสองต้อนรับการมาเยือนของแอตเลติกบิลเบาในวันพฤหัสบดีนี้จากการวางหมาก สิบเอ็ด นักเตะเกมนี้ทำให้ผีแดงสร้างสถิติสโมสรใช้งานผู้เล่นอายุน้อยที่สุดลงบู๊เกมพรีเมียร์ลีกด้วยวัยเฉลี่ย ยี่สิบสอง ปี สองร้อยเจ็ดสิบ วัน โดยนักเตะตัวหลักที่ถูกจับพักเอาไว้ในซุ้มประกอบไปด้วยบรูโน่ แฟร์นันด์ กาซิเมโลและแฮร์รี่ แม็กไกวร์ซึ่งทำให้ลุคชอได้รับบทกัปตันขณะที่อองเดโอนาน่าประตูมือหนึ่งไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง ขณะเดียวกันชิโดโอบีกองหน้าดาวรุ่งซึ่งได้ออกสตาร์ทเกมนี้กลายเป็นขุนพลเรดเดวิลอายุน้อยที่สุดที่ได้ลงเล่นเป็นตัวจริงในเกมพรีเมียร์ลีกขณะที่มีอายุ สิบเจ็ด ปี หนึ่งร้อยห้าสิบหก วันทำลายสถิติเดิมของเมสันกรีนวูด สิบเจ็ด ปี สองร้อยยี่สิบสาม วันในเดือนพฤษภาคม สองพันสิบเก้า สำหรับอายุเฉลี่ยไลน์อัพผีแดงเกมนี้ ยี่สิบสอง ปี สองร้อยเจ็ดสิบ วันนับเป็นสถิติทีมอายุเฉลี่ยอ่อนวัยที่สุดเป็นอันดับสามของพรีเมียร์ลีกหากเทียบกับทุกสโมสรรองจากมิดเดิลสโบรนัดปะทะกับฟูแล่มเมื่อเดือนพฤษภาคม สองพันหก ยี่สิบ ปี หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด วัน และอาร์เซนอลนัดฟาดแข้งกับพอร์ตมัธเมื่อเดือนพฤษภาคม สองพันเก้า ยี่สิบสอง ปี สองร้อยสามสิบเจ็ด วัน สาม เมาส์ซัดประตูโชว์นายเก่า แม้แมนยูไนเต็ดเกือบเสียประตูก่อนจากจังหวะที่ชอโขกบอลคืนให้เอาตายบายินดี จนเกือบเข้าประตูตัวเองตั้งแต่นาทีที่สามแต่ถึงนาทีที่ สิบสี่ สกอร์นำหนึ่งต่อศูนย์เป็นของผีแดงแบบพลิกความคาดหมาย เมื่อค็อบบี้ เมนูตัดบอลได้แล้วจ่ายขึ้นทางซ้ายให้อเลโดการ์นาโช กระชากขึ้นหน้าและปาดเข้าหาปากประตูให้เมาส์ปรีเข้าชาร์จไม่เหลือ จากผลงานของกองกลางวัย ยี่สิบหก ปีทำให้เขาซัดประตูให้ผีแดงในเกมพรีเมียร์ลีกได้เป็นเม็ดที่สองเท่านั้น นับตั้งแต่ย้ายมาจากเชลซี เนื่องจากเจ้าตัวมีฟอร์มที่ย่ำแย่กับถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ด แถมถูกอาการบาดเจ็บเล่นงานเป็นระยะ จนต้องร้างสนามไปนาน กระนั้นก็ดีประตูนี้น่าจะทำให้เมาส์เรียกความมั่นใจกลับคืนมาได้ไม่มากก็น้อย โดยเฉพาะอย่างยิ่งนัดนี้โทมัสทูเคิลเข้ามานั่งดูเกมด้วย จึงไม่แน่ว่าเขาอาจมีเจตนาต้องการดูฟอร์มของอดีตลูกทีมสิงห์บลูก็เป็นได้ แม้อาจเร็วเกินไปที่นายใหญ่ทีมชาติอังกฤษจะเรียกเมาส์กลับไปรับใช้ชาติอีกหน จะอย่างไรก็ตามเป็นเรื่องบังเอิญไม่น้อยที่ประตูแรกของเมาส์กับผีแดงเกิดขึ้นในเกมบุกมาเยือน จี เทค สเตเดียม เช่นกัน เมื่อซีซั่นก่อนโดยเขาตะบันประตูตีเสมอหนึ่งต่อหนึ่งให้ทีมแชร์แต้มได้แบบเจียนอยู่เจียนไปในนาทีที่ เก้าสิบหก สี่ สถานการณ์บีบอโมริมปล่อยจอย แม้จะเป็นฝ่ายได้เฮก่อนแต่สุดท้ายแมนเต็ดชุดสำรองก็เสียประตูเป็นเข่งให้กับเบรนท์ฟอร์ดและถูกสอยตะข่ายแซงนำไปไกลลิบถึง สี่ต่อหนึ่ง อย่างไรก็ดีขุนพลของอโมริมไม่คิดยอมแพ้ง่ายๆและจัดการยิงประตูไล่มาได้ก่อนพ่ายไปแบบมีลุ้น สี่ต่อสาม ก่อนปะทะกับบินเบาในเกมชี้เป็นชี้ตายของถ้วยยูโรปาลีกสรุปถึงตอนนี้เรดเดวิลไม่ชนะเกมพรีเมียร์ลีกนาน หก นัดติดต่อกันแล้วเสมอ สอง แพ้ สี่ ซึ่งเป็นผลงานในทางลบเทียบเท่ากับเมื่อครั้งที่หลุยส์ฟานเก่าคุมทีมระหว่างเดือนพฤศจิกายนถึงธันวาคม สองพันสิบห้า เสมอ สาม แพ้ สาม นอกจากนี้ผีแดงแพ้เกมลีกเป็นนัดแรกของซีซั่นด้วยหลังจากเป็นฝ่ายได้ประตูนำหน้าคู่แข่งก่อน อีกทั้งพวกเขาแพ้เกมลีกซีซั่นนี้ สิบหก นัดเข้าไปแล้ว ซึ่งเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ซีซั่น หนึ่งเก้าแปดเก้า ถึง หนึ่งเก้าเก้าศูนย์สำหรับอโมริมซึ่งคุมทีมลงเล่นเกมพรีเมียร์ลีกเป็นนัดที่ ยี่สิบสี่ เขาพาแมนเต็ดแพ้มากถึง สิบสอง นัด และชนะกับเสมออย่างละ หก นัด รวมทั้งสิ้น เจ็ดสิบสอง แต้มในเกมลีก กุนซือโปรตุเกสพาผีแดงเก็บมาได้ทั้งสิ้นแค่ ยี่สิบสี่ แต้มเท่านั้น ห้า ไร้ข้ออ้างหากชวดชิงยูโรปาลีกไม่ใช่เรื่องที่เกินความคาดหมายที่แมนเต็ดบุกมาแพ้เบรนท์ฟอร์ดเนื่องจากอโมริมยืนยันผ่านสื่อก่อนแล้วว่าเกมนี้เขาจะส่งดาวรุ่งลงบู๊หลายรายเพื่อเก็บความสดของสตาร์ชื่อดังเอาไว้ฟัดกับบินเบาโดยเฉพาะหลังจบเกมที่ จี เทค Stadium เรื่องที่น่าเป็นกังวลสำหรับผีแดงมีแค่อาการบาดเจ็บของเดอ ลิกต์เท่านั้นแต่จะว่าไปนัดแรกที่พวกเขาบุกไปสยบบินเบา สามต่อศูนย์ ดาวเตะทีมชาติเนเธอร์แลนด์ลงเล่นเป็นตัวสำรองหลังจากเพิ่งฟิตสมบูรณ์มันจึงไม่น่าจะกระทบถึงการจัดทัพต่อกรกับทีมจากลีกเมืองกระทิงดุในวันพฤหัสบดีนี้ขณะเดียวกันนาทีนี้แมนยูไนเต็ดได้นักเตะหายเจ็บกลับมาลงสนามหลายรายทั้งชอ อามาเดียโลและเมาส์โดยสองรายหลังพังประตูในเกมนี้ได้ทั้งคู่ยกเว้นเดียโก้ดาโลโจชัวเซิร์กซีและลิสโดมาร์ติเนสที่เดี้ยงยาวและจะไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอย่างแน่นอน มองจากสถานการณ์ที่เป็นอยู่ต้องถือว่าแมนเต็ดกุมชะตาเอาไว้ในมือตัวเอง เนื่องจากมันเปิดโอกาสให้อโมริมสามารถพักงานโอนาน่า กาซิมิโร่ ลาสมุทฮอยลุนและแฟร์นันได้แบบเต็มๆ โดยไม่ส่งดวลกับเดอร์บี ซึ่งหากปีศาจแดงร่วงตกรอบตัดเชือกถ้วยยูโรปาลีก แฟนบอลเรดอาร์มี่คงมีคำตอบในใจว่าทีมรักสมควรเปลี่ยนตัวนายใหญ่อีกรอบหรือไม่ ตัดเกรดนักเตะแมนยูเกมพ่ายเบรนท์ฟอร์ด สี่ต่อสาม การ์นาโชเด่น แผงหลังพัง เช็คคะแนนแข้งแมนเต็ดแบบจัดเต็มหลังบุกพ่ายเบรนท์ฟอร์ด สี่ต่อสาม เกมพรีเมียร์ลีก ใครโดดเด่น ใครสอบตก แผงหลังรั่วพาทีมเสียหมดรูป ไม่ใช่เรื่องผิดคาดที่แมนยูบุกมาแพ้เบรนท์ฟอร์ด สี่ต่อสาม จากการทำศึกพรีเมียร์ลีกที่สนาม จี เทค Community Stadium เมื่อวันอาทิตย์ที่ สี่ พฤษภาคม เนื่องจากรูเบน อโมริมเก็บตัวนักเตะคนสำคัญเอาไว้โม่เกือกกับแอตเลติกบิลเบาในเกมยูโรปาลีกรอบรองชนะเลิศนัดสอง วันพฤหัสบดีนี้ และนี่คือคะแนนความสามารถของขุนพลผีแดงในเกมปราชัยให้กับพึ่งพิฆาต สิบเอ็ด นักเตะตัวจริง เอาตายบายินดี ห้า คะแนนออกอาการลุกลี้ลุกลนตลอดเวลาแม้จะมีจังหวะเซฟลูกอันตรายได้ สองสาม หน แต่รวมแล้วไม่ใช่เกมที่ดี แพทริค ดอร์กู ห้า คะแนน เป็นเกมที่น่าผิดหวังอย่างแรงทั้งจังหวะรับและรุก ซึ่งไม่มีอะไรให้น่าประทับใจ มัตไทเดลิก ห้า คะแนน อยู่ในสนามได้ สามสิบห้า นาทีก็โดนเปลี่ยนออกเนื่องจากเจ็บซ้ำอีกรอบ ซึ่งเห็นได้ชัดว่ามีปัญหาทางด้านสภาพร่างกาย จนทีมไม่อาจพึ่งพาอาศัยได้อย่างที่ควรจะเป็น ไทเลอร์ เฟดริกสัน ห้า คะแนนมีส่วนทำให้ทีมตะข่ายขาดหลายจังหวะขาดความแข็งแกร่งคุมพื้นที่ได้แย่ ลุคชอ สี่ คะแนน หายเดี้ยงกลับมารอบนี้ยังไม่มีผลงานเป็นชิ้นเป็นอัน เกือบโขกบอลเข้าประตูตัวเองตั้งแต่หัววัน แต่สุดท้ายสกัดบอลตุงตะข่ายจนได้ เป็นเกมฝันร้ายชัดๆทั้งทั้งที่ได้สวมปลอกแขนกัปตัน แฮร์รี่อาร์มาร์ห้า คะแนน ไม่มีจุดแข็งในตัวเองและชัดเจนว่าไม่เหมาะกับบทบาทวิงแบ็กเนื่องจากขาดความคล่องตัว มานูเอล อูการ์เต้ หก คะแนนไม่ถึงกับมีฟอร์มที่โดดเด่นแต่สุดท้ายแอสซิสต์ให้อามัดซัดประตู ค็อบบี้ ไมนู ห้า คะแนน มีส่วนกับประตูแรกที่แมนเต็ดสตาร์ทนำหนึ่งต่อศูนย์ แต่จากนั้นค่อยๆหายไปจากเกม และไม่มีบทบาทอีกเลย เมสันเมาส์ หก คะแนน เล่นได้ดีกว่าหลายๆนัดในสีเสื้อผีแดงและส่องประตูให้ทีมออกนำก่อน แม้รูปเกมจะด้อยกว่าเจ้าบ้าน อาเลนโดกานาโช เจ็ด คะแนน โดดเด่นที่สุดในทีมจัดแอสซิสต์ลูกแรกให้เมาส์เข้าฮอตก่อนเช็คบินเม็ดสองด้วยตัวเอง ชิโดโอบี สี่ คะแนนเจองานยากตามคาดได้สัมผัสบอลเพียงน้อยนิดก่อนมีโอกาสแผงฤทธิ์ในช่วงท้าย ตัวสำรองที่ได้ลงสนาม วิกเตอร์ ลินเลิฟ แทนเฟรดิกสัน นาทีที่ เจ็ดสิบเจ็ด หก คะแนน ถูกส่งลงมาลดโอกาสเสียประตูเพิ่มหลังจากแมนเต็ดโดนเบรนท์ฟอร์ดสอยตะข่าย สี่ เม็ดแล้ว แฮร์รี่ แม็กไกวร์แทนเดอลิก นาทีที่ สามสิบห้า หก คะแนน ไม่ใช่เกมที่ดีเหมือนนัดปะทะกับบินเบา ต้องลงมาเสียเหงื่อเนื่องจากเดอลิกบาดเจ็บคริสเตียน เอริกเซนแทนเมาส์นาทีที่ ห้าสิบเจ็ด หก คะแนน กลับมาเยือนถิ่นเก่าและผ่านบอลให้การ์นาโชส่องจากหน้าเขตโทษ ตุงตาข่าย เลนี่ โยโรแทนชอนาทีที่ สี่สิบหก หก คะแนน เล่นได้น่าไว้วางใจมากกว่าชอชัดเจน แม้ไม่อาจช่วยทีมรอดพ้นจากการเสียประตูเพิ่ม อามัด ดิอัลโลแทนดอกูลนาทีที่ สี่สิบหก หก คะแนน ไม่ใช่เกมที่ใช้ฟอร์มได้มากพอแต่สุดท้ายยังแสดงให้เห็นถึงทีเด็ดในการสอยตะข่าย เจ๋งชี้ปัญหาผีสูงไม่พอรับมือเซตพีทพึ่ง รูเบน อโมริมกุนซือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยอมรับรู้อยู่แล้วว่าจะเจอปัญหาเพราะผู้เล่นในทีมส่วนสูงไม่มากพอรับมือลูกเซตพีซเบรนท์ฟอร์ดจนบุกพ่าย สี่ต่อสาม เมสันเมาส์เบิกสกอร์ให้ปีศาจแดงนำต้นเกมแต่จากนั้นต้านไม่อยู่โดนผึ้งน้อยรัวแซงทิ้งห่างแม้ยิงคืนได้สองประตูไม่เพียงพอแบ่งแต้มมันเป็นเกมที่สะท้อนฤดูกาลของเราอโมริมสัมภาษณ์หลังแข่งที่ จี เทค เราเริ่มต้นค่อนข้างดีเราไม่ได้สร้างโอกาสจะแจ้งแต่เป็นฝ่ายคุมจังหวะเกมจากนั้นเราเจอปัญหาหนักจากลูกทุ่มไกลและเซตพีซซึ่งเรารู้อยู่แล้วว่าจะเกิดขึ้นเมื่อเจอคู่แข่งทีมนี้เราไม่มีความสูงมากพอสำหรับรับมือเกมแบบนี้คู่แข่งใช้เซตพีซยิงสองประตูแม้ว่ามีหนึ่งประตูเกิดขึ้นตอนเดอ ลิกต์อยู่บนพื้นเพราะบาดเจ็บครึ่งหลังผมรู้สึกว่าเราใกล้ตีเสมอจากนั้นเราเสียอีกสองประตูภายใน สามถึงห้า นาทีเราผลักดันต่อและยิงคืนสองลูกแต่ไม่มีเวลามากพอสำหรับทำดีกว่านั้นผมไม่สงสัยเลยว่าโดยรวมเรากำลังเล่นได้ดีขึ้นเราต้องยอมรับเสียงวิจารณ์ทั้งหมดณเวลานี้เรากำลังแพ้เกมพรีเมียร์ลีกเราต่อสู้เพื่อยูโรปาลีกและวันพฤหัสคือเกมสำคัญสุดสำหรับเรา แม้สกอร์น่าผิดหวังแต่ทีมเกมวันอาทิตย์ของอาโมริมกลายเป็น สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงอายุเฉลี่ยน้อยสุดของสโมสรในยุคพรีเมียร์ลีก ยี่สิบสอง ปี สองร้อยเจ็ดสิบ วัน ส่วนชิโดโอบีมาติน สิบเจ็ด ปี หนึ่งร้อยห้าสิบหก วันทำลายสถิติอายุน้อยสุดที่ได้ออกสตาร์ทของเมสันกรีนวูดเหล่าดาวรุ่งทำได้ดีมากพวกเขาไม่ได้ลงบ่อยนักแต่วันนี้ได้เล่นเต็มเกมเพราะเราต้องเปลี่ยนบางตำแหน่งเพื่อวันพฤหัสโค้ชโปรตุเกสเห็นเรื่องแง่บวกในเรื่องรายละเอียดเล็กน้อยเราสามารถช่วยเหลือผู้เล่นอายุน้อยได้มากกว่านี้โดยเฉพาะไทเลอร์เฟรดิกสันที่ทำได้ดีมากในจังหวะประตูที่สาม หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ